ลมอะไรจะแรงล่ะที่นิยมว่า ทอร์นาโดบ่ ยูริเคนบ่ เฮอริเคน ยูริเทนเนี่ยมันสีเว้ย <laughs> เฮอริเคน ทอร์นาโด ลมอะไรก็ไม่แรงเท่าลมปาก หรือลมหึง ลมปากคนนี่ทำให้หวั่นไหวที่สุด บางทีมันพูดดี ก็หวั่นไหวไปอีกทางหนึ่งเหมือนขี้ผึ้งลนไฟนั่นแหละ แต่ถ้ามันพูดร้าย ลมตัวนี้ก็ทำให้เราเป็นบ้า โกรธเรื่อยตอบโต้ ถึงกับทำร้ายทำลายกัน ฉะนั้นคนสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีนี่โอ้ย ไม่ง่ายเลยโยม อาตมาพยายามนึกถึงนึกถึงนี่เรา เวลาเราทำวัด กรวดน้ำเนี่ย พระปัจเจกพุทธสมทบพระสงฆ์ที่พึงพยอง พระสงฆ์ที่พึงพยอง พยองอะไร ยิงพยองด้วยจองหองพองขน ใส่กับคนบ่ เปล่า ยิงพยองได้ตรงที่ กิเลสความโลภความโกรธความหลงนะ ยั่วยวนไม่ได้ ชวนให้รักไม่รักชวนให้โกรธไม่โกรธชวนให้เกลียดไม่เกลียด ชวนให้หลงไม่หลงจิตใจเป็นปกตินิ่งได้เนี่ย นี่ พระสงฆ์ผู้พึงพยอง โลกธรรมฉาบไม่ติดโลกามิตรฉาบไม่เปื้อนเนี่ย นี่คือพระสงฆ์ผู้ พึงพยองยิงทรนง ยั่วไม่ได้ยุไม่ได้ หลอกล่อไม่ได้จิตใจมั่นคง เพราะ มีสมาธิ ที่เราตื่นมาแต่ดึกลุกมาแต่เช้า ตีสามละครังดัง ลุกมานั่งเพียร หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ อาจจะง่วงอาจจะเหนื่อยอาจจะล้า ธรรมดาคน แต่ว่าเราต้องการความสงบร่มเย็น ต้องการจิตที่เป็นอิสระ จากอารมณ์ของโลก อารมณ์ที่ก่อให้เกิดความทุกข์ ทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง ก็ต้องเพียรไปแม้ร่างกายจะ อ่อนล้าไปบ้างง่วงเหงาเศร้าซึมไปบ้างแต่มันก็ต้องต่อสู้ เพราะสิ่งที่เราหวังเนี่ย มันมีค่ากว่าเงินกว่าทองกว่าเพชรกว่าพลอย คือจิตใจที่ไม่หวั่นไหวจิตใจที่ไม่เป็นทุกข์ บางทีก็นึกถึง โอ้เมื่อตอนค่ำๆมาเนี่ยอาตมาก็ได้ยินคำหนึ่ง ก็โกรธอยู่เด้ เครียดเลยแหละเอา วันนี้มันเครียดทั้งวัน เพราะไปทำงานเรื่องเอกสารเนี่ยวุ่นวายตั้งแต่เช้าตั้งแต่ออกจากวัดเด้ ตั้งแต่ขึ้นรถนั่นแหละ บอกว่าต้องรีบต้องรีบเอาไปเอามาเนี่ย ไม่เสร็จนะวันนี้ไม่เสร็จเลย แล้วก็ต้องลากยาวไปนู่นถึงวันจันทร์นู่นนะ พอจะกลับมากุฏิก็ได้ยินเรื่องไม่เข้าท่าอีก เรากำลังจะทำประโยชน์กำลังจะทำคุณงามความดี พาพี่พาน้อง สร้างบุญสร้างกุศลให้กับดวงจิตดวงใจ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระเจ้าแผ่นดินนายหลวงอันเป็นที่รักของเรา คนที่คอยบั่นทอนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเหลือเกิน แต่ก็เข้าใจแล้วล่ะ แต่ในขณะที่ ต้องหาทางออกเนี่ยมันก็หาคำแก้ ก็เลยเห็นว่า คนที่จะสร้างคุณงามความดีเนี่ย ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไปเถอะ ฝ่ายธรรมะนี่ต้องทนนะอาตมาพูดมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว หน้าที่ของผู้บำเพ็ญ บุญบารมีเนี่ย ต้องเป็นผู้ถูกกระทำฟังดีๆเด้อ พระคุณเจ้าหลวงปู่หลวงตา พระขาวแม่ชีญาติโยมทั้งที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้าน ทุกคนเลย ฝ่ายผู้ที่บำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีสร้างบารมีเนี่ย ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ โดนใส่ร้ายป้ายสีโดนกลั่นแกล้ง เคยดูหนังดูละครอยู่นี่ พระเอกก็ตามนางเอกก็ตามจะโดนกลั่นแกล้งตลอด ทนจนถึงที่สุด นี่ ก็จะเป็นนางเอกในดวงใจนางเอกเจ้าน้ำตา คนก็สงสารให้กำลังใจ แต่ผู้ที่คอยกลั่นแกล้งหาเรื่องนี่คือตัวโกงคือผู้ร้าย ไม่ต้องทำอะไร มีหน้าที่ด่าอย่างเดียว นอนก็คิดหาเรื่องด่าตื่นขึ้นก็ด่าเลย ระดับไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าฝ่ายบ้านเมืองหรือฝ่ายศาสนา ถ้าไม่เอาธรรมะมาเป็น เป้าหมายว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต มันหลงได้นะ ถ้าหวังความสงบร่มเย็นหวังความรุ่งเรืองของจิตวิญญาณหวัง ตัดภพตัดชาติหวังความสะอาดบริสุทธิ์แห่งจิตวิญญาณเนี่ยมันจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด เรื่องพูดให้คนแตกร้าวสามัคคีเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่เคยสั่งสอนไม่เคยสนับสนุนการพูดจาให้เกิดความแตกแยก สอนให้คนเข้าใจผิด ใส่ร้ายป้ายสีใส่ไข่ บูลลี่กันเนี่ยมันไม่มีหรอก มีแต่พระองค์สอนให้รักกันสามัคคีกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แค่นี้บาปมันก็พอแรงอยู่แล้ว คิดก็เป็นบาปแล้ว พูดออกมาบาปมากกว่าเก่าทำลงไปบาปอีกเป็นสามเท่าสิบเท่านู่น ในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อครู่เราฟังเพลงอยู่ เสียดายแต่ครูบาเอ็มไม่เปิดอาจารย์สลา มันฟังไม่ลึก มันผิวๆนี่ ในหลวงท่านทรงห่วงใย อยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่าน ก็ต้องช่วยกันตามรอยความดีที่พระองค์ดำเนินมา เจ็ดสิบกว่าปีที่ครองราชย์ พระองค์ไม่เคยพูดคำขัดแย้ง เพราะความขัดแย้งความแตกแยกนี่เป็นเสนียด มันเป็นเสนียด เป็นความไม่น่ารัก ก่อเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างเดียว พระคุณเจ้าญาติโยมก็ลองนึกหาประโยชน์ของความแตกแยกดูสิ ความขัดแย้งความแตกแยก หาคุณประโยชน์มัน หาคุณประโยชน์จากการแตกแยกยุยงใส่ไข่ แล้วก็หาโทษของความสามัคคีความรัก ความเห็นอกเห็นใจกันดู มีไหม อาตมานึกเลยไปถึงว่าเออถ้าบวชเป็นพระเนี่ย โกนหัวห่มผ้าเหลืองกินข้าวชาวบ้านฟรีๆกินฟรีอยู่ฟรี ไปกินข้าวเขากราบแล้วเอาเงินให้ด้วยนี่ ได้เรี่ยวได้แรงมาก็เพียงแค่ยุยงให้คนแตกร้าวสามัคคีกันเท่านี้หรอ เสียดายข้าวโยมเว้ย เสียดายน้ำโยมเว้ยเสียดายส้วมโยมเว้ย เป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า แต่พยายามสนับสนุนความแตกแยก สั่งสอนคนให้แตกแยก ให้รังเกียจกัน ตรงข้ามกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้คนรักคนสามัคคีให้อภัยช่วยเหลือเกื้อกูล ก็คิดไป ทำงานไปกลับมาถึงกุฏิก็ทำงานเครียดๆนิดนึง ส่งน้ำก็คิดไปเออทำไมต้องเป็นแบบนั้น ก็นึกถึงคำเก่าๆถ้าเราจะเป็นผู้บำเพ็ญบุญญาบารมีก็ต้องเป็นฝ่ายถูกกระทำ แล้วก็ต้องเป็นฝ่ายที่ให้อภัยด้วย ต้องอดทนต้องอดกลั้นแล้วก็ให้อภัย ถ้าขืนเราไปตอบโต้ ปุ๊บ ความดีเราก็ล่วงหล่นทันที หายวับไปกับตา มันยากไหมล่ะโยม สร้างคุณงามความดีอดทนอดกลั้นค่อยภาคค่อยเพียร คอยทนุถนอมมา อดนะกลั้นนะทนนะ เมื่อมันทนไม่ไหวกลั้นไม่อยู่พัวกลับไปทีเดียวคำเดียว ความดีก็ละลายหายสูญ พระพุทธเจ้าจึงสอนความอดทนขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดทนอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ทำยังไงขันติถึงจะมีพอล่ะ ถ้าเราไม่ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติไม่พิจารณาบ่อยๆ เอาพระกรรมฐานเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องประคับประคอง ถ้าปล่อยได้ทันทีเหมือนอาตมา บังอาจพูดบ่อยๆนะ ตาได้เห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจกระทบกับอารมณ์แล้ว จาคะซะ สลัดออกไปซะ ถ้าทำไม่ได้มันก็ทุกข์มันก็เครียด ดีไม่ดีก็เกิดเรื่อง แต่ถ้าเราฟังเข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจก็แล้วแต่ได้ยินแล้วทิ้งเลย มันก็ผ่านเหมือนกับลมพัด ใบไม้พัดชายเขา ไม่ต้องให้ค่า ยิ่งให้ค่ามันก็ยิ่ง เป็นไปแหละ มันก็มีกำลัง แต่ทำให้มันเป็นศูนย์ มันเป็นการต่อสู้เป็นการตอบโต้ที่ไม่ต้องใช้แรง เหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เป็นแบบฉบับมา ตั้งแต่อยู่ในพระมหาบรมราชวัง เจ้าชายเทวทัตก่อกวนตั้งแต่เด็ก ย้อนไปตั้งแต่อดีตชาตินู่นนะ ทุกภพทุกชาติมาเลยไม่เว้นแม้แต่ชาติเดียวเลยตั้งแต่ ตั้งใจบำเพ็ญบารมีเนี่ย ยี่สิบอสงไขยกำไรแสนมหากัป จะเกิดเป็นลิงก็ตามเป็นช้างก็ตาม เป็นพญานาคก็ตามเป็นอะไรก็แล้วแต่ พระเทวทัตท่านจะต้องเป็นฝ่ายที่คอยก่อกวน ฝ่ายที่ขัดขวาง จึงเรียกว่ามาร แต่นึกไปนึกมาก็ต้องขอบคุณท่านนะ เราก็เหมือนกันแหละอาตมาก็ต้องขอบคุณด้วย แต่ส่วนมากมันขอบคุณไม่ลง มันโง่ อาตมาเนี่ยโง่ แต่พอนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงประวัติของพระองค์เนี่ยเออมันก็น่าจะขอบคุณเขา เพราะถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ไม่มีเรื่องราวถ้าไม่เราต้อง หงุดหงิดขุ่นเคืองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าจิตใจเรามันพัฒนาได้แค่ไหน มันเป็นข้อสอบอย่างดีที่ซื้อไม่ได้ เป็นข้อสอบที่ซื้อไม่ได้จ้างมาไม่ได้ด้วย มันแกล้งทำหรือมีคนมาแกล้งว่ามันก็ไม่ใช่ แต่ว่าของจริงเนี่ยมันคือบททดสอบ ก็ต้องขอบคุณเขา ส่วนเขาจะบาปจะบุญก็แล้วแต่ อันนี้พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ไม่เคยโกรธเลยแม้แต่สักครั้ง จนกระทั่งชาติสุดท้าย ขัดขวางก่อกวนตั้งแต่เป็นเด็กน้อยๆจนเป็นเด็กโตเป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่มเป็นรัชทายาท แม้แต่ออกบวชก็ยังตามกวนอยู่อย่างนั้น ถึงขนาดมีผู้กราบทูลถามว่าพระองค์มีความรู้สึกยังไงครับพระเทวทัตที่ก่อกวนอยู่อย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าบอกว่า เรามีความรู้สึกอย่างไรมีความรักความปรารถนาดีเอ็นดูเมตตา กับราหุล ซึ่งเป็นลูกของเราอย่างไรเราก็มีความรู้สึกเช่นนั้นกับพระเทวทัต เมตตาเหมือนกันเลย เราจะทำได้ไหมล่ะ ถ้าเราทำได้เราก็เป็นลูกศิษย์ของพระองค์ ถ้าทำไม่ได้มันก็ยังเป็นลูกศิษย์ปลอมๆอยู่ นึกถึงภาษิตบทหนึ่งเรื่องราวที่พระองค์เคยตรัส ก็นำมาเล่าบ่อยๆอยู่ ถ้ามีคนจับเราผูกมัดมือมัดเท้า แล้วเอาเลื่อยมาเลื่อยร่างกายเรา พอฟันเลื่อยมันกระทบผิวหนังปุ๊บ เราโกรธ ความเป็นสาวกก็ขาดลงตรงนั้น แต่ถ้าเลื่อยมันตัดผิวหนังขาดไปแล้ว เราไม่โกรธหรอกให้อภัย อโหสิกรรม แต่พอฟันเลื่อยทะลุเข้าไปถึงเนื้อ เราโกรธความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ ขาดสะบั้นลงตรงนั้น อ้าวผ่านหนังไม่โกรธผ่านเนื้อไม่โกรธ ยังเมตตาให้อภัย พอฟันเลื่อยไปถึง เอ็นเมื่อไหร่เส้นเอ็นเนี่ย เราโกรธ ความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ขาดสะบั้นตรงนั้น ดูสิโยม ความให้อภัยความ มีเมตตามันโอ้มันยากไหมล่ะโยมวะ เราทำได้ไหมล่ะ อ้าวผ่านหนังไม่โกรธผ่านเนื้อไม่โกรธเส้นเอ็นขาดกระจุยไม่โกรธ จะเจ็บจะปวดแค่ไหนก็ยังให้อภัยได้ แต่พอฟันเลื่อยไปกระทบที่กระดูก เราโกรธ ความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ขาดสะบั้นตรงนั้นทันที ดูสิ อ้าวผ่านผิวหนังไม่โกรธผ่านเนื้อไม่โกรธผ่านเอ็นไม่โกรธถึงกระดูกก็ไม่โกรธพอเลื่อยกระดูก ลึกเข้าไปทะลุ ไปถึงเยื่อในกระดูกเราโกรธ ความเป็นสาวกก็ขาดเมื่อนั้น สรุปว่า ตัดจนร่างขาดกระจุยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธ สมณะจะไม่เป็นข้าศึกใดๆในโลก ดู ผู้ที่จะขัดเกลาจิตวิญญาณให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดขาวรอบจริงๆนะ ยอมว่ามันง่ายเมื่อไหร่ เราบำเพ็ญบุญบารมีจึงล้มลุกคลุกคลาน อย่าเห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยแก่ความยากลำบาก ก็ดีใจภูมิใจอยู่กับผ้าขาวแม่ชีเรา หลวงปู่หลวงตา ที่เราภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ อันนี้พูดจากความรู้สึกจริงๆ ทำการทำงานปัดกวาดเช็ดถูเข้าโรงครัวประกอบอาหาร ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันเหนื่อยอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ย่อท้อ เราทำด้วยใจ ทำด้วยความอยากทำ เราเห็นว่าเออวัดวาอารามเป็นสมบัติของพระศาสนา เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า ทำไว้เพื่อต้อนรับแขกของพระพุทธเจ้า คนบุญทั้งนั้นคนปรารถนาบุญ คนมีศีลมีธรรมเท่านั้นที่จะเข้ามาวัด อย่างวัดเรานี่ยิ่งแล้วเลย วัดป่าโนนกุดหล่มเนี่ย ไม่มีเครื่องรางของขลัง ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีวัตถุมงคล ไม่มีเลข ไม่มีหวยเป็นเครื่องล่อ ไม่มีอะไรหยิบยื่นให้เลย บางทีก็มาโดนบ่นโดนว่า โดนตำหนิด้วยซ้ำ โยมก็อุตส่าห์มา